วันนี้นะครับถือว่าเป็นวันสำคัญของทางพระพุทธศาสนาเรานะครับเป็นวันวิสาขบูชาครับคุณผู้ชมหลายๆท่านนะฮะอาจจะกำลังคิดนะครับหรือว่ากำลังเดินทางด้วยซ้ำนะฮะกำลังจะไปเวียนเทียนกันสำหรับวันนี้
ค่ะ ค่ะ อืมใช่แล้วค่ะแล้วก็มีดาราอีกหลายท่านนะคะที่ไปทำบุญด้วยซึ่งวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันพระใหญ่ก็เลยจะมีการจัดอันดับดาราที่ใจบุญขึ้นมาด้วยค่ะจะมีใครบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
อืม ครับ โอ้ เชิญครับ
วันนี้เป็นวันพระใหญ่วิสาขบูชาค่ะ True Insider เลยมีเรื่องผลสำรวจเกี่ยวกับดารากับการทำบุญมาฝากค่ะ ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิดาโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องดารากับการทำบุญโดยสอบถามความคิดเห็นจากประชาชนทั่วประเทศกระจายทุกระดับการศึกษาและอาชีพรวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หน่วยตัวอย่างเกี่ยวกับการทำบุญของศิลปินดารานักแสดงค่ะสำหรับศิลปินดารานักแสดงที่ประชาชนนึกถึงเป็นอันดับแรกเมื่อพูดถึงดาราใจบุญพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ หกสิบสี่จุดห้า ระบุว่าเป็นบินบรรลือฤทธิ์รองลงมาร้อยละ เจ็ดจุดเก้าห้า ระบุว่าเป็นอ้ำพัชราภาร้อยละ หกจุดศูนย์หนึ่ง ระบุว่าเป็นสรพงษ์ชาตรีร้อยละ สี่จุดสี่หก ระบุว่าเป็นแพนเค้กเขมนิจร้อยละ สามจุดหกเก้า ระบุว่าเป็นบุ๋มปนัดดาร้อยละ หนึ่งจุดแปดสี่ ระบุว่าเป็นจิ๊กนวรัตน์ร้อยละ หนึ่งจุดหกห้า ระบุว่าเป็นณเดชน์ร้อยละ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ระบุว่าเป็นพิสมัยวิไลศักดิ์ร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ระบุว่าเป็นแอนทองประสมร้อยละ ศูนย์จุดห้าแปด ระบุว่าเป็นยายาค่ะร้อยละ ศูนย์จุดห้าแปด ระบุว่าเป็นบอยปกรณ์และร้อยละ หกจุดเก้าแปด ระบุว่าอื่นๆได้แก่เก๋ชลดา บีเดอะสตาร์หมากปรินพลอยจินดาโชติแอฟทักษอรยุ้ยเจรนันท์ดวงดาวจารุจินดาดวงตาตุ่งคมณีสอนรามป๊อบธนวัฒน์อเล็กแลนเดลไผ่พงศธรน้ำระพิพัฒน์มาริโอ ปอณัฐวุฒิปอทฤษฎีนิรุตสิริจัญญาเต๋าสมชายออฟพงษ์พัฒน์ขวัญอุสามณีเต้ยสรินพรกิ๊กมยุรินกันเดอะสตาร์ติ๊กเจษฎาพรฝันดีฝันเด่นเวียสุกลวัฒน์พลอยเชอร์มานเอกรังสีโรจน์เชษฐาศิราชายาจินตลาสุขพัฒน์สมบัติเมธินีซีศิวัฒน์ตั๊กบงกฎโดมปกรณ์ลำชมพู่อริยาเบิร์ดธงชัยแอดคาราบาวและน้ำผึ้งณัฐริกาค่ะ วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญยิ่งทางพระพุทธศาสนาเพราะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติคือเกิดได้ตรัสรู้คือสำเร็จได้ปรินิพพานคือดับเกิดขึ้นตรงกันทั้งสามคราวคือ หนึ่ง เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะประสูติที่พระราชอุทยานลุมพินีวันระหว่างกรุงกบิลพัสกับกรุงเทวทหะเมื่อเช้าวันศุกร์ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหกปีจอก่อนพุทธศักราชแปดสิบปี
เราเป็นผู้เลิศในโลก
เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเมื่อพระชนมายุ สามสิบห้า พรรษา ณ ใต้ร่มโพธิ์ศรีมหาโพธิ์ฝั่งแม่น้ำเนรัญชราตำบลอุรุเวลาเสนานิคมในตอนเช้ามืดวันพุธขึ้นวัน สิบห้า ค่ำเดือน หก ปีระกาก่อนพุทธศักราช สี่สิบห้า ปีหลังจากออกผนวดได้ หก ปีปัจจุบันสถานที่ตรัสรู้แห่งนี้เรียกว่าพุทธคยาค่ะเป็นตำบลหนึ่งของเมืองคยาแห่งรัฐพิหารของอินเดียค่ะ สามหลังจากตรัสรู้แล้วได้ประกาศพระศาสนาและโปรดเวไนยสัตว์ ห้าสิบสี่ ปีพระชนมายุได้ แปดสิบ พรรษาก็เสด็จดับขันปรินิพพานเมื่อวันอังคารขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ปีมะเสงณสารวัตโนทยานของมัลละกษัตริย์เมืองกุสินาราแคว้นมัลละปัจจุบันอยู่ที่เมืองกุสีนคราแคว้นอุตตรประเทศของประเทศอินเดียค่ะ นับว่าเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ยิ่งที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสามเกี่ยวกับวิถีชีวิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งมีช่วงระยะเวลาห่างกันนับเวลาหลายสิบปีบังเอิญเกิดขึ้นในวันเพ็ญเดือนหกดังนั้นเมื่อถึงวันสำคัญเช่นนี้ชาวพุทธทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตได้พร้อมใจการประกอบพิธีบูชาพระพุทธองค์เป็นการพิเศษน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณพระปัญญาธิคุณและพระบริสุทธิคุณของพระองค์ท่านผู้เป็นดวงประทีปของโลกค่ะ
ยอดเยี่ยมทุกคนเลยนะฮะใจบุญสุนทานกันสุดๆนะครับผมแล้วก็เชื่อนะฮะว่ามีดาราท่านอื่นนะครับที่ชอบการทำบุญเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้ออกสื่อเท่าไหร่
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อืม ใช
เราก็เล่ยไม่ทราบกันนะครับแต่ยังไงก็ตามนะฮะขอสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยครับ
อืม ใช่ค่ะ พี่พุทธก็เพิ่งไปทำบุญมาเหมือนกันใช่ไหม
เอ่อก็ไม่เชิงครับไปไหว้พระ
อืมไปไหว้พระเหมือนกัน
ไปร่วมพิธีครอบครู
อ๋อ
อ่าก็ก็เหมือนกับที่คนบันเทิงชอบไปบ้านพ่อรองแม่ทุมสมัยนั้นนะฮะไปครอบครูเสด็จปู่ฤาษีนารอดพระพิฆเนศอะไรประมาณนั้นนะครับ
เออ ค่ะ อ๋อ อืมโอ้ก็อนุสอนุโมทนาสาธุด้วยเหมือนกันค่ะอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราแวะพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามาดูการฉลองครบ สามสิบห้า ปีของแพ็กแมนค่ะ
ครับ